สวัสดีค่ะ รถกระบะหล่อๆนะคะ แต่งหล่อค่ะทุกท่านพร้อมใช้พร้อมขับนะคะ เป็นรถบ้านไม่ใช่รถประมูลนะคะ ซึ่งเจ้าของดูแลรักษากันเป็นอย่างดีด้วยนะคะ Isuzu D-Max ค่ะ รถบ้านฝากขายเป็นรถมือเดียวป้ายแดงค่ะ เครื่อง 2,500 cc SLX นะคะ รถตัวท็อป กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ หน้าเดิมหลังเดิมค่ะ รถไม่เคยชนค่ะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างยังสมบูรณ์ดีแบบเต็มระบบ พร้อมใช้พร้อมขับต่อกันได้เลยค่ะ เครื่องไม่หลวมไม่ไอ คัดซีสวยไม่ผุไม่ดามไม่เว้านะคะ 109,000 บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมขับกลับบ้านได้เลยค่ะทุกท่าน ราคานี้ตัดสดนะคะ 109,000 บาท เลขไมล์ 255,000 กิโลเมตรนะคะ รถอยู่แถวบางกรวยนนทบุรีค่ะ สนใจนัดล่วงหน้าโทรอัปเดตสถานะก่อนและไปดูด้วยตนเองนะคะ ติดต่อผู้ขายตามช่องทางการติดต่อใต้คลิป สวัสดีค่ะ